ผมว่ารถที่เราใช้ก็เหมือนเป็นหน้าตาให้กับเราขับไปไหนก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นครับปกติทางครอบครัวจะใช้รถมิ s u b บ s h i มาตลอดได้สัมผัสสมรรถนะก็มั่นใจในเครื่องยนต์และช่วงล่าง ครั้งแรกที่เห็นก็ประทับใจด้านหน้าเลยครับในการออกแบบเดนิมิกชิลของปาเจโร่ไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวซึ่งย้ายมาอยู่ด้านล่างแล้วก็มีไฟสองสว่างขณะเข้าโค้งด้วยครับสวยขึ้นดูบึกบึนดูแข็งแร่งขึ้นนะครับ oh, eye, จะมีเพื่อนๆหรือว่าลูกค้าก็จะมาปรึกษาถามว่ารถทำไมดูเงาจังดูสะอาดจังเราทำธุรธกิจคาแคร์เราก็ต้องดูแลรถเราให้ดีก่อนก่อนที่จะไปดูแลรถลูกค้าคเขาจะได้เชื่อมั่นในการเข้ามาใช้บริการ หลักๆก,ก็จะมีใช้ในชีวิตประจำวันส่วนตัวเรื่องเกียร์แต่สปีดท,ทำให้ขับขี่ได้นุ่มนวลการเปลี่ยนเกียร์ก็เรียบสมูทขึ้นอัจารยเร่งเร็วทันใจเวลาเดินทางไกลต่างจังหวัดจะทำให้ประหยัดน้ำมันขึ้นครับมีขนยางอยู่บนน้ำหนาวจะขับขึ้นเขาทุกอาทิตย์ทางก็จะเป็น2เลนโค้งเป็นหลายร้อยโค้งเลยครับก็จะใช้ขับ4ี่ฟูทามตลอดจะทาให้เข้าโค้งได้หนึบขึ้นมั่นใจขึ้น พอเข้าทางลูกหลังจะผ่านอุปสรรคทางโคลนทางดินต่อให้ถนนเละขนาดไหนก็สามารถผ่านไปได้อย่างสบายครับผมก็รู้สึกดีทุกครั้งคำที่ได้ขับแล้วก็แฮปปี้ทุกอย่างบานทีก็มีโพสต์รูปไว้ในกลุ่มของปาเจโร o สปอร์ตไทยแลนด์ ก็มีเพื่อนๆสมาชิกเข้ามาเมนเยอะครับรถก็จะช่วยสร้างภาพลักษณ์เป็นหน้าเป็นตาให้กับผมด้วยครับเพราดูมาดหล่อดุดันดูสปอร์ตครับผมเป็นการส่งเสริมธุรกิจคาแครด้วยครับขับรถคันนี้ก็เหมือนได้โปรโมทร้านรถดูดีร้านก็ดูดีไปด้วย นี่แหละความต่างที่ผมเลือกมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ต